สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนกพรขอลำธารนะคะ พยาบาลวิชาชีพสถาบันเด็กค่ะ ได้ไปผ่านการอบรมการตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองนะคะ ภาควิชากุมารเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ช่วงวันที่ สิบหก กันยาถึง สามสิบ กันยาที่ผ่านมานะคะ หัวข้อที่ได้ไปอบรมมาในครั้งนี้นะคะ ก็คือ การเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่อง EEG นะคะ การดูแลผู้ป่วยนะคะ การเตรียมผู้ป่วย การดูแลผู้ป่วยขณะติด EEG แล้วก็หลังติด EEG นะคะ แล้วก็การเรียนรู้เกี่ยวกับคลื่นไฟฟ้าสมองนะคะ ทั้งแบบปกติแล้วก็ผิดปกติค่ะ ค่ะ ก็หลังจากที่ได้ผ่านการอบรมมานะคะ จากก่อนหน้าไม่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่อง EEG หรือว่าการดูแลคนไข้เกี่ยวกับคนไข้ที่เป็นเกี่ยวกับโรคระบบประสาทและสมองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังจากที่ได้ไปปฏิบัติจริงมากับคนไข้จริงนะคะ ก็สามารถ ใช้เครื่องได้ แล้วก็สามารถนำมาใช้กับของที่โรงพยาบาลเราได้ แล้วก็ดูแลคนไข้ได้ค่ะ ค่ะ ก็ เนื่องจากนะคะสถาบันเด็กของเรานะคะ มีคุณหมอกุมารเวชนะคะ เกี่ยวกับระบบประสาทและสมองเด็กนะคะ มาประจำที่เราแล้ว ก็หลังจากที่ไปเรียนมานะคะ ก็จะสามารถทำให้คุณหมอเนี่ยวินิจฉัยโรคได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ต้องแบบส่งต่อคนไข้ไปที่อื่น ผู้ปกครองก็สบายใจมากยิ่งขึ้น ที่สามารถแบบดูแลรักษาแล้วก็วินิจฉัยโรคได้อย่างรวดเร็วค่ะค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณโรงพยาบาลนะคะ ที่ให้โอกาส เห็นความสำคัญนะคะ เกี่ยวกับเด็กที่เป็นโรคในด้านนี้นะคะ ให้เราได้ไปศึกษา แล้วก็นำมาปรับใช้กับที่สถาบันเด็กของเราได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ